ขนเขาเนาะ
เออ
เออ
เฮ้ยมันทำได้นี่ หันมาสิ นกยูง ไม่หันก้นไม่หันก้นลูก หันหน้ามา ก้นไม่เอาลูกไม่สวย
เพราะขนนี่มันปื้นมันเนี่ย
ลูกหันหน้ามาลูกเออหันหน้ามาเออ
หันหน้ามานี่
ของชื่อเนี่ยตะกี้นะ
ก้นไม่เอาเขย่าดิเออนั่นแหละดีดีเขย่าเขย่าเออ
สวยมากโลกสวยมาก
เขย่าสิ สั่นสั่นลูกสั่น
สั่นหางเลยสั่นหาง
สั่นเออสั่นแรงๆเออแรงๆโอ้ยมันเข้าใจภาษาคนนี่นกยูงเนี่ย
มานี่มามามา
เออ อย่างนี้ลูก
สั่นขน
สั่นขนสั่นขนแรงๆเออ
เอานี่ก่อนบินหน้ามาเพ่ก่อนโยง
บินหน้ามาให้บินหน้ามาให้บินมาให้ก่อน
โยง
นี่เออสั่นขนแรงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยุงสั่นขน
เออบินมานี่ พอกล้องนี่
เหมือนดาราเลยเนาะ
หันมาข้างนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ข้างนี้ก่อนข้างนี้ก่อนหันมาข้างนี้เอออุ้ยมันเชื่องมากเลยอ่ะ ดีดีดีสั่นขนสั่นขน
สั่นขนหน่อย
สั่นขนก่อนสั่นขนก่อนเดี๋ยวค่อยหันไปเออ
แรงๆนี่
แรงๆหน่อย
นานๆนาน
เออสั่นขนสั่นขนเร็วเร็ว
ๆสั่นดิ
สั่น สั่นขนหน่อย สั่นขนสิ
นี่นี่นี่
เออ กว่าจะสั่นได้นะเออทำดิทำดิเบียร์ทำดิ เออ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เออเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกทีหนึ่งเออเอาพอละพอละ พอละพอละ